พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้พูดถึงเหตุระเบิดที่แยกราชประสงค์และท่าเรือสาทรนะครับโดยท่านก็ แถลงระบุออกมา ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้น เจ้าหน้าที่ได้ตั้งประเด็นไว้ในทุกประเด็นให้น้ำหนักเท่ากัน จนสืบสวนมาเรื่อยๆแล้วก็ถึงขั้นตอนการจับกุมผู้ต้องหาไปจนถึงพบพยานหลักฐานซึ่งหลักฐานที่ชัดเจนโดยเฉพาะระเบิดที่เป็นชนิดเดียวกันและเป็นแบบที่ใช้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับจึงทำให้เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นทำอย่างเป็นขบวนการแล้วก็มีการช่วยเหลือสนับสนุนจากกลุ่มคนไทยด้วยโดยเฉพาะกลุ่มข้าราชการ ต้องมีการแบ่งหน้าที่กันทำและอย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือว่าชี้ประเด็นเพราะว่ายังเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับท่านบอกว่าจะชี้ชัดได้ก็ต่อเมื่อมีพยานหลักฐานเท่านั้น ส่วนกรณีที่บอกว่ามีประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่านายยงยุทธพบแก้วหรือว่าอ๊อดพยุงวงศ์เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดที่สมานเมตตาแมนชั่นและระเบิดย่านมีนบุรีทั้งสองเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นในช่วงที่มีความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถตัดประเด็นทางการเมืองทิ้งไปได้ ซึ่งอ๊อดพยุงวงศ์เนี่ย ท่านบอกว่ามีหน้าที่จัดหาอุปกรณ์ระเบิดเจ้าหน้าที่ก็มีหลักฐานชัดเจนนะครับว่าไปที่ร้านไหนจุดไหนบ้างจึงสามารถออกจับได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นประเด็นทางการเมืองนะครับเพราะอาจจะเข้ามาร่วมเป็นการส่วนตัว หรือถ้าเป็นประเด็นการเมืองหรือกลุ่มค้ามนุษย์ก็อาจจะทราบถึงศักยภาพในการหาระเบิดของคนที่มีฉายาว่าอ๊อดพยุงวงศ์เนี่ยดังนั้นคนนี้จึงถือว่าเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการที่จะไขไปสู่การแก้ปัญหาและก็เชื่อมโยงเหตุการณ์โดยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีข้อมูลว่าในอ๊อดพยุงวงศ์เคยถูกจับข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งพระราชกำหนด ฉุกเฉินมาแล้วซึ่งขณะนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่านายอ๊อดพยุงวงศ์คนนี้ยังอยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าตราบใดที่ตำรวจจะต้องทำตามกฎหมายก็ต้องจับผู้ต้องหารายนี้ให้ได้นะครับ อย่างไรก็ตามท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าส่วนตัวท่านพอใจนะครับกับทุกคดีที่ผ่านมายืนยันว่าไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีใครทำตามหลักฐานครับนอกจากเรื่องการติดตามจับกุมนายซูบาหรือว่าชายเสื้อฟ้า เจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตามช่องทางขึ้นอยู่กับว่านายซูบาอยู่ที่ประเทศไหนเช่นเดียวกันกับเรื่องภาพที่ปรากฏไปก่อนหน้านี้ ว่ามีแขกขาวไปศาลทหารเจ้าหน้าที่ก็กำลังตรวจสอบเหมือนกันว่าเข้าไปทำอะไรถ้าสงสัยก็อาจจะเรียกเชิญตัวมาสอบสวนและหลายคนก็แตกตื่นเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ยังอยู่ในเหตุระเบิดโดยย้ำนะครับว่าตั้งแต่เกิดเหตุระเบิดมาก็ได้เฝ้าระวังมาโดยตลอดโดยเฉพาะจุดที่เป็นสัญลักษณ์หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญครับ